ก็ผมก็เป็นคนคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในกรุงเทพมาตั้งแต่กำเนิดครับ ผมเติบโตอยู่ในกรุงเทพ ผม มีอนาคตมีชีวิตมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะ อยู่ในกรุงเทพนะครับ กรุงเทพมีอัตลักษณ์ของมัน ผมจะไม่ชอบเลยถ้าผมเดินในกรุงเทพแล้วไม่มีอาหารการกินบนฟุตบาทอีก ผมเข้าใจแต่มันต้องมีแหล่งของมัน สตรีทฟู้ดอาหารนี่มันอร่อยที่สุดแล้วครับผมก็ชอบ แต่ ประชาชนที่เสียภาษีต้องมีสิทธิ์บนทางเท้า พื้นที่สาธารณะมีความจำเป็น ที่ต้องปลอดภัย ต้องมีแสงสว่างเพียงพอ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคนคือเราเริ่มบ่นมากขึ้นเพราะอะไรฮะเพราะเราได้รับสื่อที่มันมากขึ้น เราได้รับ information เราได้รับข้อมูลที่มันเข้ามา แต่ สิ่งที่เราเห็น มันเป็นสิ่งที่เราได้แต่กดแป้น ได้แต่การคุยกัน ฉันไม่เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นเลยฉันไม่เห็นว่าทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ ผมก็รู้สึกว่าหยุดไหม เราบ่นกันเยอะแล้ว ผมก็ตัดสินใจว่าหยุดบ่นเถอะแล้วลุกขึ้นมาทำ มันคงถึงจุดหนึ่งอะ ผมอายุสี่สิบห้า ผมก็รู้สึกว่าผมกำลังเป็นชายแดน ที่กำลังจะแก่ละ กับอีกทางหนึ่งก็ยังรู้สึกมีความสดในชีวิตอยู่ ที่เราคงจะต้อง เติมเต็มฝัน จะทำให้ชีวิตของทุกท่าน มีความสุขและมีสุขภาพที่ดีอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ทุกคนมีความเชื่อของตัวเอง มีความฝันของตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ผมจะต้องพิสูจน์ให้ทุกท่านเห็น ผมขอเป็นคนแรกที่ออกมา แล้วหลังจากนั้นผมจะไปสวัสดีแล้วชวนทุกๆท่านมา อย่าหมดความหวังฮะอย่าหมดหวัง ถ้าทุกคนหมดหวังถ้าทุกคนไม่ลุกขึ้นมาเราทำอะไรไม่ได้ครับเราหมดแรงเมื่อไหร่การเปลี่ยนแปลงจะไม่มีวันเกิดเลย ถ้าผมกำลังจะต้องเปลี่ยน อยากจะให้กรุงเทพดีขึ้น คนกรุงเทพวันนี้สนับสนุนแล้ว ทำอะไรให้เปลี่ยนแปลงให้กับกรุงเทพเถอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมไม่เหมือนกับท่านอื่นผมจะไม่เดินรอยเดิม แล้วไม่ว่าคนกรุงเทพจะบอกอย่างไรก็ตามผมเคารพเต็มที่ ไม่มีใครผิดใครถูกครับ ผมไม่ได้กำลังจะมามีนโยบายเพื่อเอาคะแนน เอาเสียงอย่างเดียว ผมต้องมาพร้อมความถูกต้องด้วย ผมต้องมาพร้อมกับเนื้อหาสาระที่จะ ทำให้กรุงเทพเป็นที่ที่น่าอยู่ขึ้น